ปกากินบักพริกอีกเจ้านะเจ้าน่ะวันทองเก่งเนาะปกากินมะพร้าวก็ได้อีกอืมลูกเฮากัดข้างอีกกัดข้างอีกเนาะเบาเป็นเลยเป็นบ่โดยคันเทนเจ้ามานี่แม่บาวลีมาแล้วแม่เออเบาเป็นโดยมาเห็นเห็นมากเลยย่านเนาะดเออพี่น้องเลยเป็นบาวลีมาเนี่ยจะดีใจเลยได้ลูกเฮาเลยเบอกเฮาเลย แม่แม่บ้องเราลีมาแล้วแม่แมอืมอ่าพี่น้องเลยแมอ่อ่อนเอินกินสมยางยางก่จะน่อยขี้บอหน่อยใจอีกแล้ว มาโบแวร์เงินเราเราหน่อยใจหลวงยางกลับไปแกมากเออออนสบายดีชื่อน้องไหมช่วยแน่นี่นีินี่เออเอาเอากินยังนี่มืหนาคือหนาคือขำแต่เป็นยังเป็นยังหนาคือข้าแท้หนาเจ้า,จามันขำเครียดนะมันโบมันเจ้าไ้อนนีกแล้วบอนี่เจ้าไ้อีกระช่วงนี้อย่า่าถึกเครื่องถึกของ เออโอ้เทอยับอย่างนี้ไงฮะป๊าดเอเธอซังามแทะเออเดี๋ยวับเป็นพีน้องยืนยนอะไอึดๆกันไดยอืมป๊าดเธอจะกล่องนะป๊าดเธอสามกล่องเลยอ้าวอาเอาเดีใ็ซื้ะน้องใหม่ช่วยกันเด้อโดยทงหาพันเขยาจะทงนี่เมื่อ้อเกือังาะอังเมื่อกอง อายฮกระเจาะน้ำใหม่ไฮจะถือเมื่อบัวอยากได้พี่น้องกัยเนาะเอาเงินหายเล่าเล้วก็บ้องเงินน้ำพลอยอีกอืมพี่น้องเลยช่อปลาจะมีอย่างกินแลงช่อปลาเอาน้ำใหม่ไปกินเป็นยังเบื่อแล้น้ำใหม่เนาะช่อปลากินแต่น้ำใหม่พี่น้องเลยเนาะโอ้ยเอาเพราะว่าต้มน้ำลายชาเล่าช่อปลาตออ่อนแล้วแนมน้ำน้ำข่อยอยู่พี่น้องเลยอืมก้นเกือใช้ก้นให้เราเนาะก้นก้นจุกจ๋า เห็นเนื้ออ่อนแล้วแนมอยู่ข่อยางมาเตือนไม่เก็บหน้าแล้วแนมโยบิลิกับว่าตายแลยให้ไมมาโบเวเนาะโบเวอ่อนกะแปลว่าแบบยังเราคื้นเขียดหน้าหน่อยเนาะหน่อยใจแน่มาโบเวมันบนเขาป่าก็เลยแวนเนาะียังพากันแล่นอย่างไงไปขึ้นกล้วยบ่ โอ้แลนต์ปีตยานแท้ย่างกายบราณเนี่ยอ่อนแนมยเนาะอ่อนเนาะเออเฮาเจ้าได้มากอะเฮาได้น้ายใจเจ้ามากอะเฮาดีใจแม่บอกโดยเออเจ้ากข่าวเรียกเฮาซีเล่แล้วเนาะมือได้ขึ้นเฮือนนี่บอกขามันแล้วก่อนขามันแล้วก่อนโดยอืมลูกหลายข้นที่บ้านเนาะสามชีขนผูกเออพี่น้อ๋อเลย ดินเจ้าก้างเนาะแม่ทอพีเลยบอกใบตะด,ดินนะเอาไวด้ดีๆเด้อใบเอกสารดินอย่างนั้นเด้อเอ้อเอาไว้ดีดีเอาไว้ใส่ทงนั้นเอาไว้ใส่ทงด,ดีแล้วดีแล้วเออเออเอ้ยสอจะดีชาววันทองเุ็นหนอเนาะโอ้ย<ด>น้องอวันทองแซ่บบอสปายกินชมเจ้ากินชมบรรลุกินนมเจ้าลูกเจ้ากระเจ็บท้อง ยพยาเขตออดบอ่ไรอืมธรรมดาตะ <c oughs> ค้อนขาเจ้าจไปกวดเจ้าวันแม่นองเอิงไปนั่มเลยเด้อผู้นี้กรลุกเนืงอ <c oughs> เฮือนอยู่ใส่ผูนี้เพือนเจ้าไปใส่เพืนอนังเน้อยเอ่เออจะาเจาเดือนอะไรลูกเจ้าน,นี่สองเดือนมาแม่มานั่งพี่นั่งรถโบเป็นยังนั่งรถโบเป็นยังเราจะกินสมนีก็ต้เข้ามาพวกก็แตกดีก็ดื่นเลย่มอะไรเนี่ย ือ,อเอาว่างก่อนน้มาใหม่โอ้ยตะกลองไว้เอา้ามาใหม่เด้อเขาจะไปขายต่อได้หนี่วิจะเอาไห้หนิเขาจะไปขายต่อได้หนี่เอาวันนี้ก็เอาไปขายน้ำไม้ได้บไ่ได้เช่าชันเรา,าจะจะซื้อผักกาดจะกินกินแล้วบ่ผักกาดเออจะซื้อผักกาดกินเอาไปขายน้ำไม้วันนี้เราหาเราเลาะเชือตล,ตลาดห้าน น้องอ้อยจะเล่นเล่นเขาคลายอากาดประกาดกระลำบ๊อบโด่แม่ประกาดประกาดมือเจอเชือค่ะเออผักกาดตัวเอากินกระลาบ๊อบจะอยากกินผักกาดนะโดยหออยากกินต้มต้มมันโมมี่มันโมยนี่ลวกเอาลวกเลยจำแจวอ่าลูกหลานสบายดีลูก สบายดีเออ,อเอาสบายดีล่ะสบายดีอืมพี่น้องเอ้ยมาพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น,อนอ้องเนาะงูช่างเราก็เฮ็ดดีเนาะเขาเจเ้าเฮ็ดไว้เนาะเออพี่น้องเอ้ยสร้างเมื่อบ้านสองมืออบ้านสองมือมาสองมือนี้มาสองมือนี้นคนตกปะคนตกแห้งเลยคนตกแห้งอือเอ้าเรืยเอา,เอามานั่งพดิเมย มานั่งรถบ่เป็นยังโอ้ย่านเฮาบา่ย่านคอยย่านอย่างนี้น้องเอยเฮาเมื่อวานนี้จกักพออยังเดทโทรเขาโทรหัเบ่เป็นโทรศัพท์มันโทรมาเออกะลูกลูกผู้หญิงลูกดเดออลูกผู้หญิงโดยลูกผู้หญิงโดยเขาจะว่าไนีไใดจะโทรมาเฮาว่า เอาโทรศัพท์สปาสาปาเลยโทรศัพท์ไหมแม่นบอเออนเนว่าโทรศับซาปาคนแน่มึงเอ้าเขาว่าชื่อเท่าไหร่นะบอจันชื่อให้บอจันชื่อไ้โอ้เออเออเออจักราคาเท่าไหร่ค่ะอืมอ๋อเอาคิดในใจเอาประมาณสองล้านกัเอาประมาณสองล้านเนาะประมาณนั่นแหละสองล้านกับประมาณสามพันสี่พันบาทประมาณสามสี่พันต่อยาขาขงเรา เอาเหี้ยบเหี้ยบไปหน่อยไงเนาะอืมพวกเจ้าไปใส่เไาไปทรงแห้งเขาส่งแห้งเขาเออไปทรงแห้งแบบพวกเฮ็ดเห็ดชวนมั่น่วนนี้บ่เจ้าขายอะไรชวนมั่นเจ้านะขายแล้วได้เงินเท่าไรได้รันหนึ่งรันหนึ่งอือม้วหลายไปไดนเนาะขายเตอร์ลินแล้ว ແລະເມື່ອກິນເຂົ້າໃໝ່ນັ້ນເມື່ອກິນເຂົ້າໃໝ່ໂອຍເໝິດເລີຍເໝິດຊື້ຫັ້ນເໝິດຊື້ໄກ່ຊື້ໝູເໝິດຊື້ໄກ່ຊື້ໝູໂດຍກຂົ້າໃນອງນາະກໍຖືວ່າມິລີກມາຍງມາຫາອນພີນ້ນຫວ เราได้มาพวห่าคิดฮอดเด้คิดฮอดวาเวลี่เ <struggled> ด <formal> <g Bh av ali> ้อ๋อเาดีมาบอกเออเราได้มาดนพัวห่าวฮอตบาเวลี่เด้ซื้อให้ห่าตกน้ำแน่ซื้อซื้อตะนานแน่มาวนาะพวกเ่าวให้บาเวลี่ดีมีแห้งเด้อมาบร้มาคืนบหาเจะเอายางคลองค่อนะกระเจรถเอากระเจรถคลองออ เขาคือว่าใช้ใช้สอยได้คิดว่าใช้สอยแต่พ่อแม่เออก็เลยใช้อะไรองข้อแท่นผู้นี้อาบน้ำยู่บ่นี่บ่ลูกจะอาบน้ำยู่บ่เจ้านะฮะครับแล้วชื่อยังว่าลืมเลยทอนทอนอาบแล้วว่นน้ำวันทองนี่บริยานคนเดียวันทองนี่เด้อเราบริยานคนเลยได้พู้นั้นเลเออพี่น้องเลยป๋ากินบักพริกอีกเจ้านะเจ้านะวันทองเก่งเนาะ กอกินมูฟเ็ตก็ได้อีกอืมลูก้าวกัดข้างอีกกัดข้างอีกนกเบาเป็นเลยเป็นบอกโดยคอนเทนต์เจ้ามาเนี่แม่บารีมาแล้วแม่เออเบาเป็นมาเห็นเห็นมากเลยย่านนะเออพี่นอกเลยเข่นบารีมาเนี่ยดีใจเลยได้ลูกฮาวเบอกฮาวเลยบอกแม่แม่บ่งบาบรีมาแล้วแม่ ก็ข้ามีปกระตัดออกเนาะเออตัดแล้วมันตั้งเฮือนบ่ได้เด้กพี่น้องเลยเนาะระวังเรื่องปลกพื้นปลกไฟเด้อฝนตกฝนหยังเด้อเออพี่น้องเลยฝนตกนี่ฮะบกระเสียบเลยเฮ้ยไปเสียบเลยยันช็อตเอาผ้าป่านเอาเสือเซ็ดเส็ดให้มันแหงก่อนจะเสจเสียบเด้อเออมันจั้งหิบโช็อตพวกเจ้าถ้ามันโบแหงอลไรมันช็อตไหมถ้ามันโบแหงมันจะช็อตเด้ อืมเนาะอ้าเอ้าวอากึ้งเนาะเออเราอะไรเงี้กอขอกินแน่บ่เดี๋ยวขอกินแน่มักแทนเออเป็นแล้วเปลาเป็นแล้วเป็นดองเลยซ้ำนีน่เนาะอืมชอบปลาได้สองเนาะลูกเจ้าเนาะผู้นี้นได้สามนเนาะอืมผู้ที่ชีก้กำลังเจอกมาเออไงไว่วยเลยลูกอ่อนเนาะสรุปแล้วนี่อ่าสีทรรสีเด็เขาแห้งอยู่บนนี้บรรเลงฮึ้นเราซร้างบนบอ่อ ก้อนจะให้าาเฮาวเคียนเลยจะให้ลูกขเขาเงียนโดยเดี๋ยวนี้ออลูกเขาให้ตลอดอยา่าวเขาเคียนอยา่าเขาเงียนเออเขาก็อยากมีความหูเป็นของตัวเองกับบอที่เขาดอกก่อนเลยจะให้แล้วเฮื่อนก้อนแล้วเฮื่อนก้อนเนาะเอาอยากเฮ็นยังเฮ็นยังกับก็มีคุณเอาน้องกับทุกเลยเออแม่แหละถ้ามันแล้วเกินนี่กเัาให้เลยให้ลูกเขาเขา โอ้อหบอสเอาไปกินบ่นอนทำไม้สิปันให้ได้เลยบอสบอสเงินน้าเอาซื้อเขาให้คอยซื้อสป,ปาเอาไปกินบ่อสบอสอรีได้ไหมปันแล้วไหมได้เลยเออหลายแล้วเนาะเอาเอากระสันกันคอยเสี่ยวไ,ไปไปพุ่นแล้วไปขึ้นรถพุ่นแรกน<ด>ี่พี่น้องเลยโอ้ยเบิ่องคุนหลายนี่ ใส่มีแม่ค้านบ่สิเอาขายเลยนี่ไหมมีแม่ค้านบ่กหาบขายเลยนี่ค,คือสิมีคนซื้อซอยอยู่ดอกอเออเอาขั้นเดี๋ยวเฮาเมื่อก็เด้อเ,เออสบายดีสบายดีออนสบายดีสบายดียดอเออ <laughs>